เก็บเร็วๆลูกโน่น
เนาะ นี่อีกยังไม่หมดเลยเนี่ย
เก็บ เก็บ เก็บของเออเก็บ เก็บลงไป เก็บอีก เก็บลงไปเลย
เอา
เก็บดีๆลูก
อ่าเอาหมวกใส่ไปด้วยแล้ว นั่นหมีแม่นะ เอาหมีมาให้แม่ <laughs> เก็บหมด
ไม่ได้ดูหนัง ดูใน YouTube
หนังอะไร
สี่คิง โฟคิง
ยังเก็บไปหมดเลยนะ เนี่ย เนี่ย
เนี่ยภาพชัดเลย
อืม
โฟคิงอะไรหนังอธิวัต ใน YouTube ไปเลย มานอนเล่นตรงนี้มา
ไม่หมดอ่ากินต่อกินต่อ กินต่อ อ้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ป้อน อ้ำ หมดหรือยัง
โน่นยังไม่หมดเลยลูก
ยังไม่หมดเลย
เทละเทละทีนี้
ไม่เอา อ้าวแล้วเททำไมอีกอ่ะ อ๋อ เร็วๆมาเก็บก่อน เทแล้ว